ก็บางคนก็ตกใจค่ะแต่เขาก็ชอบเพราะเขาดูแล้วเขาก็สนุกอ่ะก็อินไปกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โน่ว่าไงบ้างคะ พี่โน่ได้ดูไหม
อะไรนะ ไม่ได้ถามเลยค่ะแต่ว่า ตอนนั้นเจอที่กองก็บอกว่าดูแวบๆอะไรอย่างงี้มั้งคะ
มี feedback ไหมคะ
ไม่มีค่ะคือคุยก็จบแค่นั้น
ช่วงนี้ได้เจอกันบ้างไหมคะ
ก็เจอค่ะเจอตอนถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ก็จะเจอเรื่อยๆค่ะ
นอกจากถ่ายละครมีไปช่วยพี่โน่เก็บขยะไหม
เออยังไม่ได้ไปค่ะ
เขามีเหมือนทำกิจกรรมใหม่อย่างนี้เราจะมีได้ไหม
ค่ะ จริงๆอยากไปช่วยค่ะอยากช่วยอยากสนับสนุนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องหาเวลาที่เราแบบสามารถไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะออกต่างจังหวัดด้วยก็ต้องหาคิว
อืม
แต่ทุกทริปนี้เขาก็ชวนเราตลอดใช่ไหมครับ
ก็ชวนเรื่อยๆค่ะ
เหมือนแฟนคลับก็อยากเห็นภาพเราทั้ง
อืม อืม
ไป
คู่แบบมี
ไป
อืม
เก็บด้วยกัน
เขาทำ
ก็อยากไปค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลาค่ะ
อืม อืมมันยังติดอะไรยังไงอยู่ถ่ายละครแน่น
กับ
ใช่เพราะติดละถ่ายละครแล้วก็ช่วงนี้โปรโมทละครด้วยค่ะมันก็เลยยังไม่ได้มีคิว
เลย อืม อืมอืมแต่พี่โน่เข้าใจใช่ไหมคะ <laughs>
ค่ะ เออเข้าใจอยู่แล้วค่ะ
แฟนๆล่ะคะแบบอยากเห็นนะมีไปคอมเมนต์ด้วย
อืม
<laughs> อะไรนะคะอยาก
แฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ในไอจี
แฟนๆอยากจะเห็นอยากเห็นภาพ
อ๋อ
เออ
อ๋อเราไปเราก็ไปช่วยกันไม่ได้ไปจิ้นหรอกค่ะ <laughs> ก็คง
อืม
ต่างคนต่างเก็บขยะให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ
อ
หาเวลาก่อนเนาะอันดับแรก
ืม
ค่ะใช่
เขามีถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นกับเราไหมครับกับกระโปรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรื่องเขาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืมไม่ได้ถามค่ะ
แต่ยังได้เจอกันบ้างปะแบบตอนนั้น
หลัง
หลังจากวัน
หลังจากที่เป็น
จากที่เป็น
นั้น
ข่าว
ยังไม่มีถ่ายละครเลยค่ะอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้เจอ
อืม
ไม่ได้คุยส่วนตัวคุย
อืม
ไม่ไม่ค่ะ
ไลน์
อืม
เหมือนก็ไม่ได้ซีเรียสกับข่าว
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องข่าวเลยค่ะก็อย่างที่ต่อไปมันไม่ใครมันก็ไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วค่ะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องมาแบบนั่งคุยกันหรืออะไร
อืม
อืม
โอเค
โอเคค่ะ